จับเป้าหมายด้วยความเร็วเต็มกำลัง คำนวณวิถีกระสุน <laughs> ยอดเยี่ยม
ฉันบอกหรือยังว่ามันติดข้อมือได้ด้วยนะ
ไม่หรอก ผมไม่ชอบเรียกตัวเองว่าฮีโร่ แต่ว่าผมก็ช่วยชีวิตหัวหน้าเอาไว้จริงๆนะ เฮ้ย Osa รอเดี๋ยว
ฉันบอกไปแล้วนะว่าจะไม่เซลฟี่กับนาย
รู้แล้วรู้แล้ว เฮ้ย แต่ว่าพอมาลองนึกดูแล้วตอนนี้ของไฮเทคมัน in trend มาก ฉันก็เลยกะว่าจะขอยืมของเล่นเธอสักชิ้นหนึ่งเอามาถ่ายรูปสักหน่อยนะ
ไอ้ของเล่นที่ว่าเนี่ยมาพร้อมกับราคา50 ล้านเหรียญนะยะ
โอ้ แล้วไงยอมให้นักท่องเที่ยวพวกนี้เล่น
เพราะถ้าพวกเขาทำพังทีม Rainbow จะยอมซื้อไงอีกอย่างกาลีอยากให้พวกเขาสบายใจด้วย
จริงด้วยกาลีมีแผนใหญ่ ว่าแต่แผนใหญ่นี่มันอะไร
ฉันไม่บอกหรอกพ่อฮีโร่
บอกหน่อยเหอะนี่ฉันก็ช่วยสร้างที่นี่ด้วยนะไม่คิดว่าฉันควรจะรู้หน่อยเหรอ
ฉันว่านายควรไปตั้งใจชนะการแข่ง Invitational ให้ได้เถอะอย่ามัวแต่คิดจะ show off ให้หมอสาวเห็น
นึกว่าเธอเป็นนักชีววิทยาซะอีกทำไมดูมันเหมือนกันไปหมดเลยอ๋อ
ยังไง ผู้หญิงอะนะ
หมายถึงพวกเนิร์ด
รู้อะไรป่ะเอสฉันว่าฉันช่วยนายถ่ายรูปดีกว่า
อ๋อจริงดิแจ่มเลย
แน่นอน ช่วยขยับไปทางซ้ายหน่อยได้ไหม
แบบนี้อะนะ
เจ๋งเป้ง พูดว่าเนิร์ดสิ ถ้ายังจะมาวุ่นวายกับทีมฉันอยู่ภาพนี้ได้ติดเทรนด์แน่ๆ
โธ่ไม่เอาหน้าขอร้องอย่าบอกกาลีนะ
อือฮึ Showtime